สวัสดีครับพี่สวัสดีครับทำอะไรพี่
ไม่ทำไร
อ๋อไม่เห็นยืนคนเดียวไหมพี่ไม่เหงาเหรอเอาเอางี้มาเดี๋ยวผมหาเพื่อนให้เอาไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาเพื่อนมาให้แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บนึงตรงนี้แหละฮัลโหลพี่ชายครับพี่ชายพี่ชาย
ครับพี่ชาย
พี่ไอหัวขาวมันด่าพี่ว่าโง่อะตัวนู้นอะ สวัสดีครับพี่สาว
โหลสวัสดีครับ
โอ้โห
กูจะเป็นสีเขียว
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยเหมือนโชว์แมวน้ำเลยอ่ะ
ไอเหี้ยแต่งมาแล้วโตมันบอกโชว์แมวน้
รู้รู้จักหัวหัวนักแก๊งแบบยากุซี่ไหมน้อง
ำอุ้ยหูยเอ้ยใครวะพี่
บอกแล้วถ้าเป็น
ไอไอเหี้ยมึงมึงไอนี่ปะเนี่ยมึงไม่ร้อยเก้าเก้าเนี่ย
แมวกันหูฟังไอ้เหี้ยมันช้อนไอ้เหี้ย
อย่าซีเลงพี่อย่าซีเลง
เฮ้ย ไอสองที่นี่พี่คุม พี่บอกไว้ก่อน
อันนี้มันถิ่นกนกครับพี่
มึงเบียวโฟคิงทำไมเนี่ยเฮ้ย
พี่อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เจอเบนเทน
โอ้ยเฮียเบนเทนมาไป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 กูกลัวเบนเทนว่ะเฮียไปไปสวัสดีครับพี่สาวสวัสดีครับพี่สาว
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
เจ๋งน่ารัก
อะไรนะอ้วน
โอ้โหอะไรนะอ้วนไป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 น้องไปแล้วมันมีผัวอะไรเฮียมาอะไรกันล่ะพี่ชาย
ฮะหายใจครับ
อันนี้พี่กวนส้นตีนผมหรือเปล่าครับ
ไม่ได้กวนครับมึงเอาเอากูปะล่ะ
โอ้ยพี่ครับใจเย็นๆครับพี่
หยอกหยอกหยอก
โหพี่ใจร้อนนะพี่ แล้วมึงจะเอากับกูไหมล่ะ
ไอ้หนุ่มมึงอยากขึ้นแกนเปล่าไอ้เหี้ยไอ้ดุยช็อปเดือนละสี่ร้อยมึงดูยอดไลค์กับแรงกู
ไหน
เจ้า
โอ้ยอันนี้ขอขอ add เพื่อนมาหน่อยไหมอยากอยากอยากได้อ่ะ
โอ้โหเรียบร้อย
ขอขอขอ add เพื่อนขอ add เพื่อนหน่อย add เพื่อนหน่อยไป add เพื่อนกูเฮีย